ข้อนี้นะครับ เขาบอกว่าให้รับเข้ามา แล้วเช็คว่าตัวอักษรหน้ากับตัวอักษรหลังเนี่ย เป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ โอเคอันดับแรกผมจะรับ string ก่อนนะ string เท่ากับ input ใส่ข้อความโอเค ตัวข้อความหรือตัว string ก็มาอยู่ในตัวแปรแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเช็คว่าตัวหน้ากับตัวหลังมันอยู่ด้วยกันหรือเปล่า มันมันเหมือนกันหรือเปล่า เออเออผมจะให้ตำแหน่งแรกเนี่ยก็คือ i หนึ่งเท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ ตัวอักษรตัวแรกคือตำแหน่งศูนย์แล้วตัวอักษรตัวไปอะ i ผมให้คำว่า i last แล้วกัน เท่ากับขนาดของ string ลบหนึ่งอืมก็คือถ้า string มี ถ้า string เนี่ย เนี่ยนะ ผมทำให้ดู ถ้า string เนี่ย มีความยาวสามตำแหน่งสุดท้ายคือตำแหน่งที่สองนะฮะ เพราะว่ามันเริ่มนับที่ตำแหน่งศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง เพราะนั้นมันคือจำนวนตัวอักษรใน string เนี่ยลบหนึ่งครับสำหรับตำแหน่งสุดท้าย โอเคครับผมจะเช็คว่าถ้า string ที่ตำแหน่ง i เนี่ย เท่ากับ string ที่ตำแหน่ง i last i last ผมก็จะปริ้นว่า อืมปริ้นว่าอะไรปริ้นว่าถูกต้องแล้วกัน อืม แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ย ก็คือ else แล้วผมจะปริ้นว่า ไม่เหมือนกัน ใช่ต้องใช้คำว่าเหมือนกัน โอเคอ่ะเราลองมันดูนะครับ Ctrl เอฟ ห้า Python Debugger ใส่ข้อความดูเอาเป็นแมวแมวต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะฮะอืมชุบ error name i is not defined อ๋อ i หนึ่งครับ ไม่ใช่ i เดี๋ยวเอารันใหม่ Ctrl เอฟ ห้า ใส่ข้อความแมวแมวนะอึ๊บไม่เหมือนกันนะ โอเค ทีนี้ถ้าผมใส่เป็น studio เติม s เข้าไป enter โอเค เหมือนกันนะครับ ก็เช็คว่าตัวแรกกับตัวหลังเหมือนกันหรือเปล่า ก็มีเท่านี้ครับสำหรับข้อนี้ก็มาดูข้อต่อไปกันนะครับ สวัสดีครับ